สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้กินอย่างสมเกียรตินะครับเรามาถนนคนกินจริงๆคือถนนศรีย่านโอ้โหเส้นนี้นะครับตั้งแต่ปากซอยยันจนถึงท้ายซอยเลยของกินเพียบแต่ร้านที่เราจะมากินวันนี้นะครับแม่ช้อยนางรำพิสติเสวนมนบอกว่าอร่อยมากแล้วผมเองก็เป็นลูกค้าประจำของเขาร้านแหนมคลุกหรือข้าวทอดแหนมสดเจ๊อ้อ ศรีย่านไปกินกันเลยครับ เอาละครับมาถึงแล้วนี่แหละ เจ้าของต้นตำรับนะครับแหนมคลุกพี่อ้อครับพี่อ้อสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่อ้อเป็นคนหนองคายเนาะ
จ้ะหนองคายจ้ะอำเภอเมืองค่ะ
อำเภออย่างล่ะ อำเภอเมือง
จ้ะ
ขายแหนมคลุกมันจะอยู่หนองคายไหม
ไม่ค่ะ มาขายที่นี่ มาขายที่กรุงเทพ
อ้าวแล้วหนองคายเฮ็ดอย่างล่ะ
อยู่ อยู่บ้านไม่ได้ทำ
ทำอะไร
ก็ค้าขายเบ็ดเตล็ดเหมือนกันค่ะจ้ะ
อ๋ออยู่หนองคายใช้เงินมากรุงเทพมาหาเงินเนาะ
จ้ะ อ๋อ จ้ะ <chuckles>
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ตรงนี้ได้ตั้งแต่รุ่นแม่ก็ สี่สิบ กว่าปี ห้าสิบ ปีได้แล้วใช่ค่ะตรงนี้ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลย รถคันนี้เลยป่ะ
ไม่ค่ะ รถก็อาจจะเปลี่ยนไป
แต่ก่อนเป็นหาบนี่
ใช่ ๆ เปลี่ยน เปลี่ยนไป
แล้วหาบไปไหนแล้วล่ะ
หาบ ก็พังหมดแล้วอันนี้สะดวกกว่า
อันนี้สะดวกกว่า
เพราะว่าจ้ะ
โอ้แต่ก่อนมากินแรกๆนะครับเนี่ยสมัยคุณสันติสมัยมวยไม่ช้อยนางรำมากินอ่ะ
ใช่เป็นหาบ จ้ะ
เขาก็มากินแบบมีหาบตั้งหาบไว้แล้วก็เขียนว่า
จ้ะ
แหนมคุกหนองคาย
จ้ะ
วันนี้เปลี่ยนเป็นรถแล้วนะฮะเปลี่ยนเป็นรถเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขายตรงนี้ที่เดิม
จ้ะ จ้ะขายที่เดิม
ขายมากี่ปีแล้วนะสี่สิบ
ขายมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น
จ้ะ
คนที่กินแหนมจริงๆอ่ะบ้านพี่อ้อคนหนองคายอ่ะเพื่อนเอิญว่า แหนมคลุกส่วนกรุงเทพเนี่ยก็บอกข้าวทอดกับแหนมสดคือมันมีสองอย่างผสมกันก็เป็นข้าวทอดอย่างหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
ก็แหนมอย่างหนึ่งมาคลุกด้วยกันแล้วบางคนก็เรียกว่ายำแหนมสด
ใช่ค่ะ
แล้วแต่สะดวกเลยแต่ที่เนี่ยเขาเรียกแหนมคลุกอ่ามีส่วนผสมอะไรมั่ง
จ้ะ ก็มี จะมีข้าว
มันต้องแยกเป็นสองส่วนไหม
จ้ะ ก็มีข้าว
ข้าวทอดอ่าเริ่มทำ
จ้ะ
อ๋อมีลูกค้ามาสั่งเหรอ
จ้ะ มาสั่งแยกก่อนนะคะ
โอ้ยเนี่ยมีน้ำปลามีน้ำมะนาวนี่มะนาวแท้นะลูกละแปดบาทแกก็ซื้อนะ
จ้ะ
อ่าลูกละแปดบาทก็ซื้อลูกละบาทก็ซื้อใส่ไปอันนี้ทำเป็นชุดนะครับ
จ้ะ เป็นชุด
ปกติทุกวันนี้ไม่มีคุกขายที่บ้านที่ร้านแล้วนะ
อ๋อ มก็ก็มีมีค่ะ
นอกจากคุกกลับไปกิน
มีคลุกด้วย แล้วก็แยกด้วยใช่จ้ะ
มีคุกจากกลับไปกินบ้านแต่นั่งไม่มีอันนี้พริกป่นพริกป่นคั่วเองเผ็ดเผ็ด
จ้ะ จ้ะ <chuckles>
เอาพริกอหย่างคั่วเผ็ดขนาด
ก็จินดาจ้ะใช้จินดาจ้ะจินดา
พริกจินดาเผ็ดมากอ่ะเสร็จแล้วไงต่อ มีอะไรต่อฮะ
อ่า ก็เนี่ยน่ะ แพ็กเลยนะคะ
เอามาดูหน่อยมาดูหน่อย
แล้วก็มีเพิ่มหนังหมูให้เขา อ๋อ
อ่า มาดูหน่อยอันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้เป็นอย่างเป็นอย่างขอเบิ้งแน่
กี่ชุดน่ะกี่ชุด จ้ะ
ขอเบิ้งแน่ขอเบิ้งแน่
นี่ค่ะ
ขอเบิ้งแน่
จ้ะ เป็นชุด
นี่
ๆ นี่ค่ะ
อันนี้พี่อย่าว่านะมือผมล้างมาเรียบร้อยแล้วนะ
จ้ะ
นี่อันนี้นะครับก็เป็นน้ำมะนาวพริกป่นแล้วก็ตัวหอมนะครับ
จ้ะ
แยกมาส่วนตัวนี้เป็นตัวแหนมแต่แหนมที่นี่เขาไม่ใช่แหนมแดงเพราะแหนมแดงกินแล้วอันตรายอ่ะมันไม่บดี
จ้ะอันนี้จะเป็นแหนมสุกใช่ค่ะ จะทำสุกหมดเลยจ้ะ
อันนี้เขาจะเป็นสุกเป็นหนังหมูกับหมูสับ
ใช่จ้ะ
นะเอาไปหมักเนาะ
จ้ะ หมักกันใช่ค่ะ
เอาไปหมักให้มันให้มันเปรี้ยวๆหน่อยออก
ไม่ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวจะมาเปรี้ยวมะนาวจ้ะจะมาเปรี้ยวมะนาว
ไม่เปรี้ยว อ๋อโอเคแล้วตัวนี้ก็เป็นข้าวทอดเนี่ย
จ้ะ เป็นแป้งทอด
อันนี้แป้งทอดนะอันนี้เป็นแป้งทอดส่วนอันเนี้ย
จะเป็นข้าวทอด
นะครับเป็นข้าวทอด
จ้ะ
ข้าวทอดผสมข้าวทอดอย่างเดียวเลยแล้วขยี้ขยี้
ใช่ค่ะเป็นก้อนกลมๆ
อันนี้เป็นชุดอ่ะพี่จัดชุด
จ้ะ เดี๋ยวนะคะ
อ่าจะอันนี้ชุดไหนเหรอกี่ชุดเอากี่ชุดอ่ะ
เอากี่ชุดนะคะ
เอากี่ชุดคะ
ค่ะ เอา
สองพอไหมพี่
อ่า อย่างละ หนึ่ง เนาะ อย่างละหนึ่ง
สองพอนะไปฝากเมียเนาะรู้เรื่องอ่านี่เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะฮะ
<chuckles> จ้ะ จ้ะ
เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้
จ้ะ
แล้วก็ใส่ถ้าจะให้พี่อ้อคลุกเขาก็คลุกให้แล้วก็ใส่ถุงกลับไปกินบ้านแต่ถ้าคลุกแล้วนั่งกินที่นี่ไม่มี
จ้ะ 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 เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าจะนิยมแยกมากกว่า
นะฮะ อ่าแยกไปเลยอย่างเงี้ยใส่ตู้เย็นได้กี่วัน
ค่ะแยกไปเลย อยู่ได้ สองสาม วัน
สองสามวันใส่เข้าตู้เย็นไว้นะครับเวลาจะกินมาก็มาคลุก
จ้ะ ใช่จ้ะ
ต้องต้องไปเวฟเวิร์บไหม
ไม่ต้องเวฟแต่ข้าวข้าวได้
ไม่ต้องเลย
ข้าวเวฟได้ค่ะ แต่ว่าตัวตัวแหนมนี่อย่าไปเวฟ
แต่อย่างอื่นอย่าไปเวฟนะเดี๋ยวมันจะเหนียว
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอันนี้คือแหนมคลุกของจังหวัดหนองคายโดยพี่อ้อนะครับขายมาสี่ห้าสิบปีชุดหนึ่งเราขายเท่าไหร่เนี่ย
จ้ะ มี สี่สิบห้า กับ ห้าสิบห้าค่ะ
มีสี่สิบห้ากับ
ห้าสิบห้า
อ่าสี่สิบสี่สี่สิบ
สี่สิบห้า กับ ห้าสิบห้าค่ะ
อ่าสั่งได้เลยสองแบบ
จ้ะ
ขายโดยที่แบบว่าเริ่มขายกี่โมง
ก็เริ่มจริง ๆ ตรงนี้ก็ตั้งแต่ สิบ โมง ยาวไปจะมีญาติขายด้วย ตั้งแต่ สิบ โมง ถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็เที่ยงครึ่งอ้อจะออกมาตรงนี้
ก็
ถึงประมาณห้าโมง
ถ้าเกินหกโมงเย็นก็ไม่มีแล้วนะ
ก็ไม่มีแล้วค่ะ
ขายแค่นี้แหละ
จ้ะ ประมาณนี้
นะขายทุกมีวันหยุดไหม
อ่า มีวันจันทร์ค่ะ หยุดวัน
เอาวันจันทร์หยุด
จ้ะ
ข้าวทอดแหนมสดแหนมคลุกหรือยำแหนมสดเหล่านี้เรียกได้หมดเลยนะครับจริงๆอาหารเนี้ยเป็นอาหารของชาวเวียดนาม
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นจากชาวเวียดนามก่อนแล้วก็เข้ามาทางอีสานบ้านเฮาเนาะ
จ้ะ จ้ะแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงบ้าง
พอเข้ามาอีสานปุ๊บ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีดัดแปลงไอ้ขิงนี่เวียดนามใส่ไหมขิง
ดัดแปลง ไม่ ไม่ใส่ค่ะ
คนไทยมาใส่ขิงเนาะ
ใช่ค่ะ คนไทย
บางเจ้ากินแล้วตกใจมีขิงด้วย
จ้ะ ใช่
มันมันมันบ่เข้ากันมันไม่เข้ากันคุณผู้ชม
<chuckles> จ้ะ
คุณผู้ฟังมันไม่เข้ากันแต่บางเจ้าเขาใส่
ใช่ค่ะแล้วแต่คนชอบจ้ะ
ใส่ขิง แล้วมีอะไรอีกใส่หอมแดงบ่
ใส่หอม ไม่ค่ะ ใส่ต้นหอม
เรามีหอมแดงไหม
ไม่มีค่ะ
บางเจ้าก็ใส่หอมแดงพี่อ้อ
หอมไม่มี ใช่ๆ บางคนจะ
กินแล้วงงๆนะกินแล้วเพี้ยน
จ้ะ จะแล้วแต่ภาคค่ะ
แต่ของแท้เนี่ยนะครับต้องเรียนให้ทราบจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครจะกินข้าวทอดแหนมสดหรือแหนมคลุกที่อย่างพี่อ้อบอกเนี่ยต้องไม่มีขิงไม่มีหอมแดงเราจะมีแบบนี้แบบที่บอกไปแค่นั้นแหละแล้วเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยคือข้าวทอดส่วนหนึ่งคือแหนมส่วนข้าวทอดเนี่ยก็คือเอาข้าวข้าวสวยเหรอ
จ้ะ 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 ข้าวสวยเนี่ยค่ะผสมมีหุงสุกเลยค่ะ
หุงสุกไหม
หุงใหม่เลย แล้วก็มีมะพร้าว มีพริกแกง อย่างเงี้ยค่ะ
คลุก
คลุกรวมกันปั้นเป็นก้อน
ปั้นเป็นก้อน
ชุบแป้งชุบไข่
เอาไปทอด
ใช่ค่ะ
ชุบแป้งชุบไข่เอาไปทอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทอดเหลืองๆได้ที่ปุ๊บ
เหลืองทึบปั๊บ แล้วก็พอมันเย็นสะเด็ดน้ำมันปั๊บ
เอาขึ้นมา
เราก็มาบี้
เอาเก็บไว้ก่อนพอพอพอทอดปุ๊บเป็นก้อนเนี่ยเอามาตั้งไว้ก่อน
จ้ะ น้ำดินน้ำมัน ใช่ค่ะ
บางเจ้าจะเห็นตั้งไว้สี่ห้าชั้นเลยแต่ของเราไม่มีเวลาตั้งขนาดนั้น
อาใช่ๆใช่ๆใช่
เราก็มาบีบบีบข้าวเลย
ใช่ค่ะ
บีบข้าวข้าวที่ผสมเครื่องแกงผสมไข่เนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วตัวแหนมล่ะ
ตัวแหนมนี่ก็จะเป็นหนังหมูกับหมูสับ จ้ะ หนังหมูเนี่ยก็ทำให้สุก แล้วก็พอมันเย็นปั๊บแล้วก็ที่ต้มหนังไว้
เหมือนหมูสับอะ
แล้วก็มาคลุกได้เลย
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรุงมีเกลือค่ะ
แล้วบางเจ้าเขาใช้แหนมแดงล่ะ
อ๋อ ก็แล้วแต่แต่ใช่
ไม่ว่ากัน
ๆไม่ว่ากัน
ไม่ว่ากัน
ใช่ แล้วแต่คนชอบ
อ่ะ
จ้ะ
เรามาคลุกกันดูนะครับว่าข้าวทอดแหนมสดหรือแหนมคลุกของร้านพี่อ้อศรีย่านซอยหนึ่งจะเป็นอย่างไรเอาลงมือทำให้หน่อยพี่
โอเค ได้เลย
อ่ามาดูกันเลยนะครับ ข้าวทอดเราบี้แล้ว ข้าวทอดบี้แล้ว
จ้ะนี่นะคะ
นะฮะ
จ้ะ
อ่าข้าวทอดเนี่ยเราบี้มาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยบี้มาแล้ว
จ้ะ จ้ะ
มันเป็นก้อนแล้วบี้มานี่ไม่ใช่ใช้ไม่ถึงก้อนนะ
จ้ะ ประมาณ ประมาณก้อนหนึ่ง
เอาประมาณก้อนหนึ่งฮะ
จ้ะประมาณก้อนหนึ่ง
นี่แล้วก็เนี่ยตัวแหนมที่
จ้ะ มีตัวแหนมนะคะที่สุกแล้วใช่ค่ะ
หมูสับกับ หนังหมูนี่สุกแล้วปลอดภัย นะฮะอันนี้พริกป่นคั่วเองเผ็ดมาก
จ้ะ
นะฮะนี่น้ำปลาอ่าน้ำปลา น้ำมะนาวแท้อ่าอ่าใครอยากเปรี้ยวมากเค็มมากก็บอก แต่เราทำมาตรฐานอร่อยอยู่แล้ว
จ้ะ
ผมซื้อไปทุกครั้งไม่เคยต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะว่ามันอร่อยในตัวของมัน เนี่ยแหละครับเนี่ยคลุกเข้าไปคลุกเข้าไป อันนี้คลุกเข้าไปเลย นะฮะ อุ้ยน้ำลายไหลอะน้ำลายไหลทำไงอะ แต่ไม่หยดลงไปนะเอาหยดได้นี่เรากินเองใส่หอม
จ้ะ จ้ะ
หอมอย่างเดียวเหรอฮะไม่มีผักชงผักชีไม่มีเนาะ
หอมอย่างเดียวไม่มี ไม่มีค่ะ
หอมปงหอมเปรย์อย่างบ่มีเนาะ
จ้ะบ่มีจ้ะ
อ่ามีแค่นี้อันนี้ของแท้เลยจากหนองคาย
จ้ะ จ้ะ
อ่าใส่จานมาเลยอันนี้แบบคลุกแล้วนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะไปคลุกเองที่บ้านรสชาติไม่เปลี่ยนเพราะว่าแกกะของทุกอย่างพอดีเลยน้ำปลาน้ำ น้ำมะนาวอะไรทุกอย่างทุกอย่างครบหมดเพียงแต่ว่าอย่าไปขยี้มันแรงนัก
จ้ะ
อ่าเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่ บอกแล้วว่าปกติเนี่ยนั่งกินไม่ได้นะแต่วันนี้กินอย่างสมเกียรติมานี่ใส่อะไรเนี่ย
ใส่แป้งทอดนะคะ กับถั่วทอดแล้วก็พริกทอดนะคะ
อ๋อเวลาเราเวลาเวลาเราทอดทอดตัวตัวไอ้ข้าวเนี่ยมันจะมีกรอบๆของแป้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จัดมาไว้พิเศษ
จ้ะ
อ๋อนั่งกินไม่ได้ก็ยืนกินซะเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดว่ากินอย่างสมเกียรตินี่อันนี้เราก็ผัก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 โอ้ยผักที่นี่งามแถมายกผักมาเลย นี่ อันนี้ แหนมคลุก
จ้ะ
พี่อ้อ ศรีย่านซอยหนึ่ง นี่นะเวลาเรากินนะครับเราก็คลุกเข้าไปอีกหน่อยนึงเพราะแป้งทอดมันอยู่ข้างบนใช่ไหม เปรี้ยวหวานมันเค็มมาได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาทำมาแบบนี้เราชิมดู อืมพี่อ้อมา อืมอร่อยมาก เราอยากชอบกินกับใบชะพู
จ้ะ
ที่เนี่ยเขาล้างผักสะอาดมากพี่อ้อกำกับเลยเนาะ
จ้ะต้องดูใช่ค่ะ
ล้างผักอย่างดีเลย
ต้องดูแล
นี่เราเรากินนะอย่างนี้นะ
มืออาชีพ
นี่แล้วก็ใส่นี่เข้าไป นี่แล้วห่อ จังซี่นะจังซี่อ่ะ จังซี่ถึงได้ถอนนี่จังซี่ถึงได้กินเนี่ยกินแบบนี้แหละ อืม ไม่พอเหรอ อร่อย แซ่บแซ่บ ทำไมทำอร่อยแบบนี้
จ้ะ <chuckles>
เจ้าอื่นเขาเลิกไปหมดแล้วนะ
อ๋อ <chuckles> ไม่มีอาชีพอื่นแล้วค่ะ <chuckles> เราเหลืออาชีพเดียวจ้ะ
แถวนี้ก็ไม่มีนะ เมนูเนี้ย
จ้ะมีไม่มีไม่มีค่ะเจนนี้ไม่มีใช่ค่ะ
สี่ย่านนี่มีเจ้าเดียว สี่ย่านซอยหนึ่ง แหนมแดงอ่ะ บางเจ้าทำได้เราไม่ว่าแต่แหนมแดงเนี่ยมันก็คือแบบไม่ไม่มาสุกกันหรอก
จ้ะ จ้ะใช่
แต่เรากินได้แหละแต่ว่าเราชอบแบบนี้มากกว่า
จ้ะ
นี่แบบมาสั่งเฉพาะไม่เอาข้าวเอาแต่แหนมคลุกได้ไหม
ได้ได้แหนมอย่างเดียวก็ได้แล้วก็ข้าวล้วนก็ได้แล้วเรามีหมูสับให้
แล้วแต่
บางคนไม่ทานหนังหมูเราก็มีหมูสับให้
แต่ถ้าข้าวแต่ถ้าแหนมล้วนเนี่ย
แหนมล้วนก็
ก็ราคาหนึ่ง
เหมือนกันเหมือนกันหมดราคาเดียวกันหมดใช่ค่ะ
โอ้เหรออุ้ยแต่เป็นจะแซ่บหลายเนาะ
ใช่ค่ะราคาเดียวกันหมดเหมือนกันจ้ะ
อร่อยจริงๆ
ค่ะ อืม
พูดไม่ได้ มันเป็นปาก ยอดฝากร้านหน่อย
จ้ะ
ว่ากับกล้องเลย
อ๋อ จ้ะยังไงก็มาทานด้วยกันนะคะอยู่สี่ย่านซอยหนึ่งนะคะหยุดเฉพาะวันจันทร์ค่ะขายทุกวันหยุดวันจันทร์
เบอร์โทรศัพท์
จ้ะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหกแปดแปดสามสองหนึ่งห้าเก้าค่ะ
รับออกงานไหม
จ้ะ อ๋ออะไรนะคะ
ออกงาน
อ๋อรับออกงานด้วยนะคะรับค่ะจ้ะแล้วแต่ลูกค้าจ้ะ
อืม แล้วบางคนซื้อไปขายต่อ
จ้ะขายตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะคะจ้ะถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ
หยุดวันไหน
จ้ะหยุดวันจันทร์ค่ะ
คนคนมาซื้อเราไปขายต่อได้ไหม
อ๋อได้ค่ะลูกค้าหิ้วเยอะร้านนี้ลูกค้าหิ้วเยอะ
หิวเยอะ
จ้ะหิ้วเยอะจ้ะ
โอ้ย ชอบมากอร่อยมาก ยำแหนมคลุกหรือแหนมคลุกหรือว่าข้าวทอดแหนมสด พี่อ้อป้าอ้อน้องอ้อสีย่านซอยหนึ่ง อร่อยจริงๆเลยพี่
อ๋อ
ไม่เนี่ย เดี๋ยววันหลังสั่งไปนะ
โอเคได้เลยจ้ะ <chuckles>